สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเพจสาระความรู้ดีๆนะครับกับ Mr.Sea Thailand นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ How to handle Non-Conformity หรือว่าวิธีการจัดการกับ NC ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ Non-conformity ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ audit ของ ISM internal หรือว่า external นะครับเราจะมีวิธีการจัดการกับ Non-conformity ได้อย่างไรนะครับในทาง ISM นะครับเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า CAP หรือว่า Corrective Action Plan นะครับ Corrective Action Plan จะมีองค์ประกอบที่สำคัญอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในข้อที่1นะครับ tentative measure ก็คือการแก้ไขข้อบกพร่องในทันทีที่ได้ตรวจพบนะครับ ส่วนมากจะใช้ได้กับ observation นะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ auditor ผู้ตรวจของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนข้อที่2นะครับ root cause analysis นะครับ ก็คือการ investigation หาถึงสาเหตุของข้อบกพร่องนั้นๆ ว่ามาจากสาเหตุอะไรนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ 3 ในเรื่องของ preventive measure นะครับ ก็คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะมีมาตรการในการป้องกัน เพื่อไม่ให้เหตุการณ์หรือว่าข้อบกพร่องนั้นเกิดซ้ำขึ้นอีกนะครับ เราจะเรียกว่า preventive measure หรือว่ามาตรการการป้องกันนั่นเองนะครับ เมื่อมีมาตรการป้องกันนะครับ ข้อที่ 4 การเอามาตรการการป้องกันไปใช้นะครับ จะเรียกว่า implementation of preventive measure นั่นเองนะครับ ก็คือการนำเอามาตรการที่เราได้วางแผนไว้นะครับ เพื่อป้องกันข้อบกพร่อง หรือว่าเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกนำไปปฏิบัติใช้นั่นเองนะครับ ในส่วนของข้อสุดท้ายนะครับก็คือการ verification หรือว่าการวัดผลมาตรการการป้องกันที่เราได้นำไปใช้นั่นเองนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ หากมาตรการการป้องกันนั้นมีประสิทธิภาพมากนะครับ เราก็จะดำเนินการใช้ต่อไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นมาตรการที่ ไม่มีประสิทธิภาพอาจจะทำให้เกิด หรือว่ามีแนวโน้มที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ หรือว่าข้อบกพร่องนั้นเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจำเป็นจะต้องกลับไปที่step 2ในเรื่องของ root cause analysis หรือว่า step 3ในเรื่องของการกำหนดมาตรการขึ้นใหม่นะครับ เพื่อป้องกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือองค์ประกอบที่สำคัญของ CAP ที่เรียกว่า Corrective Action Plan นะครับ เมื่อเราได้ทราบแล้วว่าเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขข้อบกพร่องหรือว่า Non-Conformity นะครับก็คือ CAP หรือว่า Corrective Action นะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการจัดการกับ NC ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเราจะแบ่งการจัดการออกเป็น 2 กรณีนะครับ กรณีที่เป็น Minor NC และหรือ Observation นะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากที่ Auditor ได้ตรวจพบข้อบกพร่องหรือว่า NC หรือ Observation นะครับ Auditor ก็จะระบุไว้ใน Audit Report นะครับ โดย Audit Report นั้น Lead Auditor นะครับจะเป็นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการที่จะตรวจสอบความถูกต้องความครบถ้วนของ Report นั่นเองนะครับ Audit Report คืออะไรและมีส่วนประกอบที่สำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับ Audit Report จะประกอบด้วย 1 นะครับ Audit Plan Audit Plan ก็คือแผนการคร่าวๆ หรือว่า Scope คร่าวๆสำหรับ Auditor ในการ Verification หรือว่า Audit ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ Identification of Audit Team Member ก็คือการระบุชื่อของ Auditor ที่อยู่ในทีมนั้นในการ Verification ครั้งนั้นนั่นเองนะครับ อาจจะมี 2 ท่านหรือว่า 1 ท่านก็ระบุว่าใครเป็น Auditor นั่นเองนะครับ ในส่วนข้อที่ 3 Date and Identification of the Company นั่นเองนะครับ ในเรื่องของระบุวันที่ในการทำ Audit แล้วก็บริษัท Company ที่ถูก Audit นั่นเองนะครับ ในข้อที่ 4 ในเรื่องของ Observation หรือ NC ที่ตรวจพบในการ Audit ครั้งนั้นนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ การวัดผลประสิทธิผลนะครับ ในเรื่องของการจัดการระบบความปลอดภัยที่ทาง Auditor ได้มา Verification ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องมีหรือว่าข้อสำคัญในส่วนของ Audit Report Observation หรือ Minor NC นะครับที่ถูกระบุไว้ใน Audit Report นะครับจะต้องถูก transfer นะครับไปสู่ CAP Form นะครับโดย Company จะมีหน้าที่ที่จะเตรียม CAP เพื่อส่งต่อนะครับไปให้กับ Auditor นั่นเองนะครับโดย DPA นั้นจะเป็นคนที่ทำการตรวจสอบ CAP คนสุดท้ายนะครับเพื่อให้แน่ใจว่า CAP ที่ได้ถูกเตรียมนั้นมีประสิทธิภาพมากพอในการที่จะขจัดข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นนะครับและป้องกันไม่ให้ข้อบกพร่องนั้นเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะส่งต่อไปให้ Auditor นะครับเมื่อ Auditor ได้รับ CAP นะครับที่ Company ส่งมาแล้วนะครับก็จะทำการตรวจพิจารณานะครับว่า CAP นั้นมีประสิทธิภาพมากพอหรือเปล่านะครับถ้า Auditor ตรวจพบแล้วว่า CAP นั้นมีประสิทธิภาพมากพอในการที่จะแก้ไขข้อบกพร่องที่ตรวจพบนะครับและป้องกันไม่ให้ข้อบกพร่องนั้นเกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับก็จะแจ้งไปยังกับ Company ว่า CAP นั้นได้รับการ accept เรียบร้อยแล้วนะครับ Company ก็จะดำเนินการแก้ไข implementation แล้วก็ verification ต่อไปนะครับ โดยมีกรอบระยะเวลานะครับ ไม่เกิน 3 เดือนนะครับในการแก้ไข NC ที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อทาง Company แก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำ report นะครับ เป็นการ close out NC ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่งไปให้กับ Auditor อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลของการที่บริษัทหรือว่า Company ไม่ complete หรือว่าไม่ close out submit NC นะครับ หรือว่า CAP นั้นไม่สมบูรณ์เสร็จสิ้นนะครับ จะทำให้ SMC ของเรือนะครับ invalidation นะครับ ก็คือเป็นโมฆะนั่นเองนะครับ อันนี้คือผลของการที่ CAP นั้นไม่ถูก close out และไม่ถูก submit ไปให้กับ auditor นั่นเองครับ ในกรณีที่ 2 นะครับ การจัดการกับ Major Non-Conformity นะครับ ในส่วนนี้นะครับ IMO ได้ออก Guideline Procedure ในการจัดการ Major Non-Conformity ไว้นะครับ ในส่วนที่เรียกว่า Procedure Concerning Observed ISM Major Non-Conformity นะครับ หรือว่า MSC Circular ที่ 1059 แล้วก็ MEPC นะครับ Circular 401 นะครับ MSC ก็ย่อมาจาก Maritime Safety Committee นะครับ แล้วก็ Marine Environment Protection Committee นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปสาระสำคัญนะครับใน Procedure ซึ่ง IMO ได้กำหนดไว้นะครับ หรือว่าออกไว้ในการที่จะจัดการกับ Major Non-Conformity ครับ เรือไม่สามารถที่จะออกได้หากติด Major นะครับ NC นะครับจำเป็นที่จะต้อง downgrade นะครับจาก Major ไปเป็น Minor NC นะครับ NC ที่ถูก downgrade นั้นจะเรียกว่า downgrade Non-Conformity นะครับ ในการที่จะ downgrade Major นะครับเป็น Minor ได้นั้นนะครับ Administration หรือ Recognized Organization ที่เรียกว่า RO นะครับ พิจารณาแล้วเห็นว่า effective corrective action นะครับ being taken นะครับ ก็คือการมีการดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จึงสามารถที่จะ downgrade จาก Major มาเป็น Minor ได้นะครับ เมื่อ Administration นะครับได้พิจารณาให้ทำการ downgrade Major ไปเป็น Minor ได้แล้วนะครับ Additional Audit นะครับอย่างน้อย 1 ครั้งนะครับ จะต้องทำหรือว่า carry out นะครับในการที่จะ verify effective corrective action นั้น ให้มีประสิทธิภาพในการที่จะแก้ไข NC ที่ได้เกิดขึ้นนะครับ โดยมีกรอบระยะเวลานะครับไม่เกิน 3 เดือนนะครับในการแก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หากไม่มีการ audit นะครับจาก Administration หรือว่า Recognized Organization ที่เราเรียกว่า RO นะครับ ภายในกรอบระยะเวลา 3 เดือนนะครับ SMC Certificate นะครับจะ withdraw นะครับ หรือว่า invalidation นั่นคือการเป็นโมฆะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการจัดการกับ non-conformity ที่เกิดขึ้นนะครับ จากการ audit นั่นเองนะครับ ในส่วนของ minor non-conformity และส่วนของ major non-conformity นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ สาระความรู้ในเรื่องของ how to handle non-conformity ที่ Mr.C หาคำตอบมาให้ในวันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Mr.Sea Thailand นะครับ เดี๋ยวเราพบกันในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ